เปิดวาร์ปพั้นรักแมวเน็ตไอดอลของแทร่ที่ไม่ได้มีดีแค่สวย เก่งครบเครื่องสุดๆสำหรับน้องพั้นรักแมว นางเอก MV เพลงตีหนึ่งที่คูเมืองของอิลสลิกที่ทำหนุ่มๆทั้งประเทศ ไม่เป็นอันกินอันนอนต้องนอนดู MV วนไปจนยอดพุ่งกว่า 49 ล้านไปแล้ว นอกจากสวยแล้วน้องพั้นยังมีดีมากกว่านั้นไปอีก เพราะเธอเรียนเก่งระดับท็อปของโรงเรียนซะด้วย โดยน้องพั้นเป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่เศษ6ส่วน1โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมจังหวัดบุรีรัมย์สาวน้อยขวัญใจวัยรุ่นที่เป็นทั้งอินฟลูเอนเซอร์ ติ๊กต็อกเกอร์รวมถึงเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กหลายๆ คนการันตีจากยอด follower และผลงานต่างๆ ผ่านช่องทางอาทิ Facebook พั้นพันติตะ Instagram เควันชี TikTok พั้นรักแมว ซึ่งเหตุผลที่ทำให้เธอโด่งดังจนกลายเป็นที่จับตามองคงนี่ไม่พ้น เรื่องของการมีความรับผิดชอบการวางตัวในโซเชียลเรื่องงาน รวมถึงเรื่องเรียนที่ต้องบอกเลยว่า เด็กคนนี้ไม่ธรรมดากับผลการสอบโอเน็ต 2567 ที่เธอเองได้คะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ถึง 96.25 คะแนน เต็ม 100 แถมปัจจุบันได้สอบติดคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นที่เรียบร้อยขอยกให้เป็นอีกคนที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมสุดๆ เก่งมากๆลูก